ครัวครับ ครัวเตาถ่านควันขโมงเหมือนเดิม ไม่ใช่เตาถ่านไปสิเตาฟืน ครัวควันขโมงเหมือนเดิม เดี๋ยววันนี้ผัดบวบผัดบวบ บวบแซ่บๆกินจังหน่อย อืม แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยวันนี้ เหมือนเดิม แซ่บคือเก่า ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องไปรอมันลงมันร้อน <laughs> เสียเวลา โอ้โห จวดกับเตาแก๊สอีกพี่น้องเลย ใส่บวบไปเลย เป็นคนชอบทำกับข้าว กินทำกับข้าวเตาถ่านเนี่ยโหนึกถึงสมัยก่อน สมัยก่อนอยู่บ้านกันอย่างเงี้ยสมัยเป็นเด็กๆ หัวเตาถ่าน หอมควันไฟ ควันควันพุ่งเลย คนมือเดียวทำกับข้าว เหลือมือข้างหนึ่ง หัวเท้าข้างหนึ่งที่ใช้งานได้ปกติ ช่วยกันเข้าไป แซ่บ ใส่ลงไปเถอะ แซ่บคือเรา น้ำปลาหน่อยนึง ไฟแรงกับเตาแก๊สอีก ปืนไม้มะขาม ไฟแรง ไฟแรงจะไม่แข็งนวลนะ น้ำไปหน่อย น้ำหน่อยคลุกข้าวอร่อย เสียบคือเก่าเสียบคือเก่า กินเบิ่งดูพี่น้องเลย แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ไปหน่อยนึง แต่เยอะแล้วเค็มคลุกข้าวแล้วไม่เชี่ย อืมใส่ลงไปทีนี้ ผักซีอิ๊วก็ไม่มีครับพี่น้องเอ้ยผักติดมือ ที่จริง จะไม่ใส่น้ำเยอะไง เราทีนี้เวลาเราบอกไข่ลงไปอ่ะ ปล่อยสักพักหนึ่งถ้าเป็นเตาแก๊สนะไฟอ่อนๆไข่มันจะเริ่มแข็งตัว แล้วทีนี้เราก็พลิกได้ แบบแบบนี้ลุยเลยครับต้องฟังเสียง เสียบคลุกข้าว แบบบ้านๆเรา เรียบร้อยแล้วแค่นี้อร่อยแล้วครับคุณผู้ชมเออมากินข้าวน้ำกันเด้อมื้อเนี่ย ผัดบวบ ทำง่ายๆเสร็จแล้ว อร่อยเพิ่มมานิดหน่อย หวานนิดแซ่บ ผัดบวบผัดแกงชอบออกหวานๆหน่อยๆแล้วมันจะอร่อย เรียบร้อยแล้วครับแค่นี้ ไม่ยาก เดี๋ยวทอดไข่อีกครับ สามใบคนละใบ แค่นี้ก็เรียบร้อย นี่เลยไม่ยากใส่กระมังเลย เพราะว่าเราทำไม่ถนัดเดี๋ยวหกใส่ตัวเองอันตราย ไม่มีผู้ช่วยเราก็เล่นอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมคุณผู้ชมเอ้ยเรียบร้อยแล้วแค่นี้ง่ายๆ นี่ครับเรียบร้อย กินข้าวโอ้มีความสุข บรรยากาศเย็นๆวันนี้ วันนี้ก็ฝนพรำลงมา ไว้ให้เย็นๆหน่อยนึง แค่นี้เรียบร้อย กินข้าวด้วยกันเด้อวันนี้ เรียบร้อยครับอาหารวันนี้ นี่ไข่ทอดง่ายๆเดี๋ยวพริก ตะแดงราดเข้าไปโอ้โหอร่อย เรียบร้อยนะครับ ไปเด้อ กินข้าว